Bolt นะครับเขามีบริการนะครับส่งของแล้วนะครับเพิ่งรับงานครั้งแรกนะครับ Bolt ที่เป็นรถ นะครับกระบะ4 ประตูพัสดุวิ่งดีไหม <laughs> คือรับงานแรกนะเนี่ย
งานแรกใช่ไหม
งานแรกพอดีผมสมัคร Bolt ไว้ตั้งนานแล้ว เอาจริงนะผมเพิ่งครั้งแรกนะเนี่ย จริง
ครั้งแรกที่รับโบ๊ะ
ใช่ ผมโชคดีนะที่พี่เรียกให้ ผมกำลังจะกลับเข้าบ้านแล้ววันนี้ ได้ไม่ถึงพันเลยหยุดงานนี้เรียบร้อย500 กว่าบาทนะครับได้ทิปด้วยนะครับไปส่งรามอินทรานะครับ สุดจริงทุกคน เหงื่อผมเด็แต่ผมอ่ะชอบเลยนะเนี่ยผมก็ถ่ายทอดนะครับ การขับ Bolt ครั้งแรกปี 2525 นะครับ พอดีมันทางมันไอเนี่ยมัน
ติดก่อสร้าง
ก่อสร้างอ่ะพี่มันไปไม่ได้ มาถึงใช่ไหมครับ สิ้นสุดการเดินทางแค่นี้เองไม่ได้ทำอะไรเลย จบแล้วเนี่ย ยี่ห้อนี้ดีว่ะ อย่างนี้มีขายนะแต่อีกจะเป็นลายหนึ่ง ลายไม้คือสวยมากทุกคน
เราคุยจะขึ้นรูปให้ดูตรงนี้
เดี๋ยวผมขึ้นรูปให้ดู
108 แยก 2 พูดตอนนี้ยังพูดอะไรไม่ถูกนะ ทำตัวไม่ถูกด้วยตอนนี้งงแอป
คือผมติดต่อไปลูกค้าก็ไม่รับสายนะ แต่ รับแล้วนะครับ8 กิโลนะครับ ผมก็ได้ปักไกลอยู่นะทำไม ผมปักไม่ถึง10 โลแล้ววะ ไปทุกคนเดี๋ยวเราไปรับของนะครับเป็นมอเตอร์ไซค์
อ้าวแต่ตัวเองว่าตัวเองปัก5 กิโล
ยังงงอยู่เลยมัน ได้ไงวะ โอเคเดี๋ยวเราไปดูงานกันนะครับว่าเป็นการรับงาน Bolt ครั้งแรกนะครับ <laughs> พอดีเรื่องของเรื่องเป็นอย่างนี้ผมจะเล่าให้ฟังนะครับ ผมนะครับ เคยสมัครนะครับแอป Bolt ไว้นะครับแต่ก่อนนะครับ
ปีที่แล้วด้วยซ้ำค่ะ
ผมสมัครไว้นะครับตั้งนานแล้วครับจนลืมนะผมสมัครไว้นะครับพอดี Bolt อ่ะ ช่วงแรกๆนะครับเขาอ่ะรับคนอย่างเดียวส่งผู้โดยสารอย่างเดียวนะครับ แต่ระบบแจ้งผมมานะครับเมื่อวานวันที่เท่าไหร่ เมื่อวานวันไหนวันนี้วันที่อะไรวะ
วัน
วันนี้
จันทร์หรือเปล่า
วันที่อะไร
วันนี้วันที่12
ประมาณวันที่11เมื่อวานอ่ะ11 กุมภาพันธ์ 2568ครับ ทาง Bolt นะครับ
เฮ้ย
อะไร
4 ประตู lalamove
ทาง Bolt นะครับแจ้งเข้ามานะครับ เป็นเมลผมนะที่ผมเคยสมัครไว้นะครับ ว่าสามารถรับงานได้นะครับเหมือนอนุมัติการเปิดระบบ ผมก็เลยตกใจเฮ้ย Bolt อะไรเนี่ย พอไปดูครับมันเหมือนว่า Bolt นะครับเขามีบริการนะครับส่งของแล้วนะครับ คือส่งของเป็นรถกระบะ4 ประตูขึ้นเลยนะครับผมก็เลยเฮ้ยดีว่ะนะครับ ก็เลย พอดีผมวิ่ง lalamove อยู่นะตอนเนี้ยแต่ผมจะจบงานแล้วนะครับผมจะเข้าบ้านแล้วนะครับบังเอิญมีงาน Bolt เด้งขึ้นมาตกใจเลยกับแก้วนะครับในราคา500เมื่อกี้ที่ผมพูดอ่ะ หักค่าคอมเหลือ 400กว่าบาท
วันนี้ วันนี้ยังคุยเล่นกันอยู่เลยนะเรื่อง Bolt เนี่ย เปิดเล่นๆไว้
โชคดีมากครับแต่ตอนนี้ทำอะไรไม่เป็นนะแอปกำลังงงๆอยู่โอเคเดี๋ยวเรานะครับ ก็จะไปหาลูกค้านะครับพอดีลูกค้านะครับ
เนี่ยแม่งร้าน
พอดีลูกค้านะครับทักแชทเข้ามานะครับในแชทของ Bolt นะว่าเป็นมอเตอร์ไซค์รับได้ไหมนะครับผมโทรไปนะครับ ก็ไม่รับสายนะครับ ผมก็เลยงงว่าเฮ้ยเขายังไงนะไม่รู้อันนี้แต่ว่าต้องไปศึกษาอีกทีนึงเพิ่งรับงานครั้งแรกนะครับ Bolt ที่เป็นรถ
เดี๋ยว
นะครับกระบะ4 ประตูที่เป็นการขนของนะครับเป็นคลิปแรกนะครับของปีนี้เลยผมว่าทุกคนน่าจะเพิ่งรู้มาถึงแล้วโอเค อึ๊บ สวัสดีครับพี่ ได้พี่มันยาวไหมล่ะ
โบนะโบนะ
ผมเป็น Bolt นะ
พัสดุวิ่งดีไหม
อะไรนะครับ
พัสดุวิ่งดีไหม
พัสดุวิ่งดีไหม คือรับงานแรกนะเนี่ย
ดูงานแรกใช่ไหม
งานแรกพอดีผมสมัคร Bolt ไว้ตั้งนานแล้ว แต่เหมือน Bolt มัน
ไปอยู่
ส่งคนอย่างเดียวใช่ไหมพี่
ใช่
ตอนเนี้ยมันเหมือนมันปรับกลายเป็นส่งพัสดุ
ไม่พัสดุมีอยู่แล้ว
ฮะ ของผมทำไมไม่ผ่านนะเขาเพิ่งอนุมัติผมสมัครไปเป็นปีเลยนะ
เดี๋ยวก็ผ่านเดี๋ยวผ่าน
ยาวไหมพี่รถอ่ะ
Exciter ครับมอเตอร์ไซค์ Exciter ที่ผมส่งรูปไป
มันอยู่ไหนพี่รถ
เชือกรัดได้อยู่นะ
เคยขนอยู่พี่มอไซค์ แต่มันยาวไม่ต้องดู
พอดีเพื่อนมันเอารถคันนี้มาไงมันมาซื้อรถคันใหม่
อ๋อ
ต้องกลับแล้วผมวิ่งกลับไปส่งอยู่มันไกลไง
ก็เลยจ้างเลยแล้วกัน
เออจ้าง
เอ้าแล้วพี่ทำไมไม่เรียก lalamove
ไม่มีผมมีแต่ Bolt ผมขับ Bolt ไง
อ๋อพี่ก็เลยอุ่นเลย
ก็เลยเข้า Bolt ไปเลยผมไม่ได้สมัคร
อ๋อ
Lalamove ไว้ไงผมก็ไม่รู้
อ๋อไม่ไอ
ไม่ได้ Exciter
ผมได้อยู่ได้ เดี๋ยวผมเคลียร์ข้างหลังครับ
เตรียมเชือกเตรียมอะไรไว้ใช่ไหมเชือก
เชือกอยู่ข้างหลังเนี่ย อึ๊บ
ตอนแรกก็ยังคิดอยู่ว่าจะมี
มี ผมเนี่ยขับรถกำลังจะกลับบ้านพอดีเลย โชคดีเลยครับ
ไม่ไปไหนกลับไปรับท่า
ไม่พี่ผมอยู่แถวไอ้เนี่ย แถวไอ้อะไรนะ แถวบางพีแถวไม่ใช่บางพีแถวเมกาครับพอดีผมมีงานเจ้าหนึ่งเป็นงานราคาประหยัด ไม่รีบ ใส่ได้พี่ อ๋อ ได้ไหมพี่ ผมไม่ได้แอบเลยวะได้แหละ พี่ จับตรงนี้ได้ไหมพี่ตรงนี้ได้นะ ได้ละ
จ่าย
โทรศัพท์มา
โทรศัพท์ใคร
โทรศัพท์ในนู้นน่ะ
เดี๋ยวจ่ายไปเลย
ได้พี่
อาคารส่งโคกกทมครับรามอินทรา39
มีคนลงใช่ไหมพี่
ผมก็ต้องไปลงนี่แหละพี่
อ๋อพี่ต้องขับมอเตอร์ไซค์ไปใช่ไหม
ใช่
จะไปลองก่อน
ผมอาจจะไปรอ
ได้พี่ เอาจริงนะผมเพิ่งครั้งแรกนะเนี่ย จริง
ครั้งแรกที่รับโบ๊ะ
ใช่ ยังไงนะพี่
มอไซค์ขนบ่อย
ทำเป็นปะ
อะไร
ไงพี่เริ่มเดินทางเหรอ
ทำไมอ่ะ
กดเริ่มเดินทาง
พี่เขาเคยขับมอเตอร์ไซค์ต้องอาศัยพี่เขาแล้วแหละ
อ๋อ
ใช่
อ๋อมันมีแค่นี้มันไม่ต้องถ่ายรูปเหรอพี่
ไม่ต้อง มีแค่เนี้ย
น่ะ
แล้วตัวเองไม่ผูกเหรอ
แล้วก็วิ่งไปส่งเสร็จก็จบ
ผูกเดี๋ยวผูก
พอไปส่งเสร็จก็สิ้นสุดการเดิน
อันนี้
ในแอปเท่าไหร่อ่ะ
ทาง ในแอปมัน
พี่ยังเท่าไหร่ ผมก็
ผมก็เลยขี่รถมอเตอร์ไซค์ไปรอก่อน
ได้พี่โอ้แต่ละคนก็ผมมันไม่เป็นเลย เอ้าขึ้นยังไงอะ นี่ไงเจอแล้ว
อ๋อมัน
แต่ของผมมันเหมือนมันเท่าไหร่นะ มัน500เท่าไหร่นี่แหละ
อันนี้มัน482
อ๋อ482
ใช่แต่ว่า อันนี้เป็นส่วนลดของลูกค้า ผมก็เก็บวิ่งหน้าแอปอย่างเงี้ย
เก็บหน้า F อย่างเดียวใช่ไหมพี่
ใช่เก็บหน้าแอปอย่างเดียว
482นะ
482โอเคครับ
ก็ให้520ก็ได้
อุ้ย
ทิปเขาหน่อย
เออก็ได้ก็ดีนะ
อ่ะ500โทษก็ได้
เฮ้ย
มาร้อนนะ
ขอบคุณนะครับ
ครับผมครับ
เดี๋ยวเราเจอกันที่นู่นครับเดี๋ยวผมผูกกันโอเค ครับพี่เดี๋ยวผมขอผูกรถผูกเก็บกัน ได้พี่ เดี๋ยวผูกรถเดี๋ยวผูกรถก่อน
โบตังหน้ามากมีอะไรช่วยไหม
ฮะก็ น่าจะผูกให้ เดี๋ยวคอยดูนั้นแหละ เอาวะ พี่คนนั้นช่วยเว้ยเนี่ยพี่พอเลยแจ๋ว500เลย
เอาถ่ายไว้ปะ
ถ่ายนี่ไง แจ๋วเลยเนี่ย
บอกรับครั้งแรก
เข้าครั้งแรกด้วย
ตกใจอ่ะแล้วบอกว่า เอามอเตอร์ไซค์ครั้งแรกนะ
รับงานโบ๊คครั้งแรก
ไอ้รับครั้งแรกอะแต่ว่ามอเตอร์ไซค์ขนบ่อยว่าไป
คุณไวเออไม่เขารู้ว่าเคยรับแต่โบ๊รับครั้งแรกเขาอ่ะ ใหม่นะครับ Bolt ครั้งแรกนะครับ
ถ้าผมส่งเบอร์ไปแล้วพี่
อ่ะ
เจอเพื่อนผม
ได้ครับพี่
ไปถึงแล้วพี่ก็โทรหา
ได้ครับผมได้ครับ
พอถึงเสร็จแล้วก็พอถึงจุดหมายปุ๊บพี่ก็กดสิ้นสุดงานแล้วก็
แค่นี้แล้วเขาไม่ให้ถ่ายรูปจริงๆเลยพี่
จริงไม่ถ่าย
ส่งของ
เนี่ยเพิ่งจะมีรูปแบบส่งไปได้นั่นแหละ
ใช่ไหม
ปกติไม่มีรูปเลยอ่ะ
พอดีผมขับแต่lalamove หลักการก็คือแบบเพื่อนฉันมาถึงแล้วก็ถ่ายรูป
ใช่เราถ่ายลงถ่ายรูป อันนี้ไม่ต้องเลย
งงเลยอย่างนี้
จบงานก็คือจบ
จบก็คือจบเลยสืบกลับไม่ได้แล้วว่าเอาอะไรไป
ใช่
โห
เป็นอย่างนี้เลย
โอเคครับ
เหมือนส่งคนเราส่งคนจบก็คือจบเลย
ส่งคนมันก็ง่ายนะใช่ไหมพี่
มันทำรอบที่ผมขับมอเตอร์ไซค์เพราะมันทำรอบได้ไวไง
รายได้เป็นไงบ้างพี่
คืนนึงผมวิ่งถ้าศุกร์เสาร์อาทิตย์นะก็แบบว่าเต็มๆหน่อยก็1,600 1,800
โหอันนี้หักไอ
ก็หักไปแล้วก็ยังเหลือแบบถ้าสมมติว่า 1,800แล้วก็
โอ้หักมันน้ำมันมันก็ไม่แพงนะพี่นะ
น้ำมันก็เท่าไหร่มอเตอร์ไซค์
ครับ
140ถัง วิ่งได้1,600
ครับ
ใช่ ผ่าแล้วเชนมันเลยอยู่ที่เครื่องยังนาน ผมไปซื้อทีวี300ที่แล้วก็เอารถกลับได้ตอนแรกจะให้เราขับช่วงแม่งขาย แล้วแถวบ้าน รามอินทรา สามตา ยาก
ย่างพี่โชคดีเลย
รามอินทรากับหนองจอกมันไกลกันปะ
โอ้โชคดีนะที่พี่เรียกให้ ผมกำลังจะกลับเข้าบ้านแล้ววันนี้ ได้ไม่ถึงพันเลย ปิดงานนี้เรียบร้อย ผมก็ว่าเอ้าเขาไม่เรียกlalamove เหรอ
ว่าวิ่งโบยอยู่ไงก็เลย
ก็เลยดีเลยก็เลยแบบอุดหนุนทีมเดียวกันได้พี่
ใช่ ผมเพิ่งสมัครมาดาไงมันบอกว่าจะระงับทันที
อ้าว
ถ้าป้ายไม่ป้ายเหลืองเนี่ย
มันเหมือนบังคับอะไรนี้ใช่ไหมพี่สาธารณะไหม
ใช่มันบังคับ
เดี๋ยวพี่ต้องไปทำเลย
ผมวิ่งแค่เสริมไง
อ๋อ
ที่มันไม่ต้องแบบ ผมทำงานราชการอยู่แล้วก็วิ่งเสริมเอาแบบเนี้ยวันหยุดอะไรเงี้ย
ครับ ก็ต้องแล้วทำไงอ่ะก็ต้องไปทำหรือไม่ทำแล้ว
ผมไม่ทำแล้วก็เดี๋ยวพวก Bolt ก็น่าจะโยกไปธดาถ้ามันระงับจริงๆนะผมว่าไม่น่าระงับหรอกพวกแก๊ปยังไม่ระงับเลย
อ๋อแอปใหม่ แอปใหม่มาสู้ โอเคครับขอบคุณครับพี่ครับ นี่ก็นี่แหละครับเป็นงาน Bolt ครั้งแรกของผมนะครับ โอ้โห รับน้องนะครับ Bolt นะครับ เป็นมอเตอร์ไซค์นะครับโอ้โห500 กว่าบาทนะครับได้ทิปด้วยนะครับไปส่งรามอินทรานะครับ ไปทุกคนไปลุยกัน
สะพานสูงบางพลีใหญ่ เอาได้ปะ แต่ว่ามันเป็นประหยัดอะค่อยมารับได้ไหม
เอาไม่เอา
อ๋อมันไปไอ้นู่นนี่หว่าอนุสาวรีย์
ไปรามสอง
แต่ 4 กิโลเมตรเองนะเมื่อกี้สะพานสูงอะ เอาได้อยู่นะ ฮะ
ไปคนไม่เอาอันนี้ก่อน อ๋อที่มันได้เงินมาแล้วเนี่ย ลูกค้าโชคไม่ใช่
ลูกค้า
ลูกค้าใจดีมากทุกคนผมบอกให้นะ
ตั้งแต่ขับมาก็ยังเคยเจอ
โอ้ แล้วผมบอกเลยว่าเรื่องของเรื่องอ่ะ พี่คนเมื่อกี้ที่ผมคุยด้วยอ่ะแกเป็นคนเรียกให้เพื่อนไง ทุกคน มันก็เลยดีตรงนี้นะครับ เอาเรื่องเลยครับงานนี้ทุกคน Bolt ครั้งแรกต้อนรับผมอย่าง เซอร์ไพรส์มากทุกคน
ไปด้วยกันสิคะ เรานั่งนั่งตรงนี้นะ
สุดจริงทุกคน เหงื่อผมเด็แต่ผมอ่ะชอบเลยนะเนี่ยแล้วมาเจอแบบ อาชีพเดียวกันนะครับพี่เขาเรียกให้นะอุดหนุน Bolt นะครับ เขาบอกว่า
ว่าอยากอุดหนุนโบเหรอ
อะไรนะเขาบอกว่าเขาวิ่ง Bolt อาชีพเสริม
อืม
เขาไม่มี lalamove เขาก็ไม่รู้เขาไม่ได้ใช้ไงเขาใช้เฉพาะ
อ๋อ เขามีแต่แอปละโบเขาก็ใช้โบ
Bolt อย่างเดียวเขาก็เลยเรียก ใช่ แล้วมีทิปด้วยนะครับงานนี้500 บาทนะครับมอเตอร์ไซค์นะครับ ขับรถประมาณ36 นาทีนะครับ เป็นไงทุกคน
ความหวังของกระบะสี่ประตูเริ่มมาแล้วนะ
เริ่มมาแล้วทุกคน เดี๋ยวเรานะครับก็จะเดินทางไปส่งของให้พี่เขานะครับ บริการเต็มที่อยู่แล้วผมบอกเลยไม่ว่าจะแอปไหนนะครับ ผมเต็มที่ผมบอกเลยแล้วก็ทุกคนที่เข้ามาดูก็ต้องเต็มที่เหมือนผมด้วยนะ อย่างน้อยนะครับ ผมก็ถ่ายทอดนะครับ การขับ Bolt ครั้งแรกปี 2525 นะครับ โดยใช้รถกระบะ4 ประตูนะ ที่ผมบอกไว้นั่นแหละนะครับเขาเพิ่งอนุมัติให้ผมเมื่อวานนะครับวันนี้ผมได้ขับแล้วนะครับ
เป็นประเดิมประเดิม
เป็น ใช่มันแอปเรายังไม่เป็นถามพี่คนนั้นอยู่เลยว่า ยังไม่เข้าใจว่าทำไมมันไม่มีจุดถ่ายรูปไง พี่เขาก็เลยบอกว่า อ๋อถ้าเป็น Bolt นะครับเขาไม่มี ที่ถ่ายรูปให้นะครับเราแค่ฉันอะไรนะฉันมาถึงแล้วก็ขึ้นของแล้วก็ไปส่งเลย อย่างนี้ก็ได้เหรอผมยังงงอยู่เลยนะครับ แต่ผมต้องเรียนรู้การใช้แอปหน่อยนะครับ ทุกคน โอเคไหมทุกคน ใครที่มีกระบะ4 ประตูนะครับ ไปสมัคร Bolt นะครับ ไม่ต้องมีบัตรประชาชนไม่ใช่ไม่ต้องมีใบขับขี่สาธารณะนะครับวิ่งได้ผมวิ่งได้เห็นไหมผมสมัครไปเป็นปีนะครับเพิ่งอนุมัติวิ่งเลยนะครับ ส่วน รูปแบบแอปไปศึกษากันอีกทีแต่ผมว่า คล้ายๆกันนะครับกับ lalamove นะครับ lalamove น่าจะรูปแบบ การทำงานน่าจะดีกว่านะเพราะว่าอันนี้มันไม่สามารถสืบได้เลยว่าของเราขึ้นอะไรไปนะครับ <laughs> โอเคทุกคนคลิปนี้ก็เป็นคลิปแรกของการขับ Bolt นะครับหวังว่าทุกคนนะครับจะชื่นชอบ ผมก็จะเข้าแก๊งขออนุญาตเข้าแก๊ง Bolt หน่อยนะครับ
แต่ Bolt ที่ตอนนี้ก็คือมันยังไม่ได้เติมเงินอะไรเข้าไปใน Bolt เลยนะ
ยังไม่ได้ทำอะไรเลย
ใช่ยังไม่ทำอะไรเลยเขาให้รับงานได้เฉยเลย
ใช่ผมได้เงินมาแล้วตอนนี้
ได้เงินมาแล้วเงินสด
ถ้าเป็น lalamove ต้องมีเครดิตถึงจะรับงานได้แต่อันนี้ปิ้ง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 มาผมก็
ใช่
กดรับนะครับ
ไปดูกัน
อย่างงี้ก็หวานเจี๊ยบ ไอ้จอร์ let's go
เจงทำไปเพื่ออะไร
ก็นี่ไง เพื่อกล้องทุกคนจะได้เห็น
อุ๊ย
ทุกคนครับ ผมจะมา เขาเรียกว่าอธิบายแล้วกัน นะครับว่าBolt นะครับมันดียังไงนะครับคืออย่างนี้นะครับ Bolt นะครับเราไม่จำเป็นต้องเข้า Google Map นะมันจะมีการนำทางของระบบมันเองนะครับอย่างนี้นะครับทุกคน เนี่ย เดี๋ยวผมจะออกก่อนนะทุกคนมันสามารถเลือกได้นะว่าเราจะนำทางแบบไหนเห็นไหมเนี่ยทุกคนเห็นปะ เนี่ยพอผมนะครับ ถึงจุดที่หมายใช่ไหมถึงจุดรับของปุ๊บมันก็จะเด้งมาหน้านี้ให้นำทางให้เลยนะครับเห็นไหมทุกคน ลองสังเกตนะครับ ส่วนวิธีนะครับการที่เราจะเข้า Google Map ใช่ไหมมันจะมีวิธีนะครับ ผมขับรถไปด้วยทำไปด้วยทุกคน นะครับให้ทำอย่างนี้นะครับ ตรงนี้ใช่ไหมครับกดตรงนี้แล้วก็ Google Map นะครับเปลี่ยนนะครับ เนี่ย
มุ่งไปทางทิศตะวันตกเฉียงเหนือ
เห็นไหม ทุกคน
ไปตามถนนรามอินทราเข้าสู่ซอยรามอินทรา 42
เนี่ยแหละ ข้อดี ของโบคือตรงนี้นะครับ เราจะรู้เลยปุ๊บเข้า
อีก 600 เมตรขับตรงไปตลอดโดยวิ่งบนถนนรามอินทรา
เราจะไม่ได้เสียเวลาว่าเข้า Google Map ก่อนเราสามารถขับรถไปก่อนได้เลยค่อยมาเปลี่ยนหรือใครสะดวกดู Map ของ Bolt เราก็มันก็ดูได้เลยนะครับ เอาวะ นะครับ คือตอนนี้นะครับผมวิ่งงาน Bolt แต่สติกเกอร์ผมเป็น lalamove นะทุกคน แน่นอนไหมทุกคนตอนนี้นะครับผมก็อยู่รามอินทราแล้วนะครับ
ขับตรงไปตลอดโดยวิ่งบนถนนรามอินทรา
งานนี้นะครับ แบงค์500นะครับแค่นั้นเลยครับ30กว่ากิโลทุกคนว่าคุ้มไหมเป็นงานแรกผมยังย้ำนะเป็นงานแรกแล้วก็เป็นครั้งแรกที่ผมรับงาน Bolt นะครับ ตื่นเต้นนะครับ
ต่อไปบนถนนรามอินทราอีก 3 กิโลเมตร
แต่ด้วยประสบการณ์แล้วครับเราทำบ่อยไง ก็เลยไม่กลัวนะครับ ไปทุกคนเดี๋ยวเราก็ตัดภาพตอนไปลงของกันนะครับ ตอนนี้นะครับผมก็เดินทางมาถึงแล้วแต่ติดปัญหาก็คือทางไม่สามารถไปได้นะครับเดี๋ยวผมโทรหาพี่เขาก่อนนะครับ ว่ายังไงนะครับ เหมือนเขาส่งแชทมาแล้วนะครับ
ดับเครื่องก่อนมาละ
เดี๋ยวนะ 5 4 3 5พอดีทางมันไปไม่ได้ทุกคน ตอนนี้ผมมาถึงแล้ว เดินหน้านิดนึงเผื่อรถอะไรมา ฮัลโหลครับ ครับพี่ ที่ ผม
ครับพี่
พอดีมันทางมันไอเนี่ยมัน
ติดก่อสร้าง
ก่อสร้างอะพี่มันไปไม่ได้
แล้วพี่มา ที่มีตึกสูงๆนะพี่เห็นไหม
ตึกสูงสูง ผม
พี่อยู่ไหนเอ่ย
ตอนเนี้ยผมเลี้ยวเข้ามาตรงไอ้ PNL ยางยนต์นะครับอยู่ข้างหน้าอยู่ด้านข้างเขาอะ
อ๋อพี่เห็นตึกกทมป่ะตึกสูงๆกับเขาเลยอ่ะ นั่นแหละ
ตึกกทม ไหนเนาะอยู่ขวาหรือซ้ายพี่
อยู่ถ้ามาทาง39จะอยู่ขวา
นู่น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 พี่ผู้หญิงมารับแล้วน่ะ
อยู่ไหนเอ่ย
พี่ผู้หญิงใช่ไหมโอเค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 
อ๋อโอเคโอเค
ลงไหนลงไหนดีพี่ลงนี้ได้ปะ ลงนี้ได้ปะหรือลงนี้
ลงนู้น
ลงได้ปะ
อ๋อไปจอดตรงนู้นตัวเอง
โอเคโอเค เดี๋ยวเราก็ขับรถไปนู่นนะครับ
เขาปักหมุดเลยอ่ะ
แม่เขาปักหมุดเลยไปนู่น โอเค
เอาตัวเอง เก็บโทรศัพท์ดี
ปึ๊บปึ๊บเดี๋ยวแกะก่อนพี่ พอดี
ครับ
ครับ
ได้พี่ก็แย่เลย
เฮ้ย พี่เป็นคนใช้เรียกเวลาผมต้องขอบคุณพี่
เออไม่เป็นไรโอ้ รถยนต์ผมไม่ได้ขึ้นมาโคตรเกรงใจเลย
อะไรนะครับไม่เป็นไรผม ได้ปะ เพื่อนก็ไม่มาส่งเลยพี่
ครับทิ้งเลย
ทิ้งกันเลย อ๋อแสดงว่าพี่ไปซื้อรถคันใหม่มาเหรอครับ
คันนี้แหละครับพี่
อ๋อคันนี้เหรอครับที่ซื้อมา
ใช่ ได้เอามา50,000
โอ้ รถมันแพงขนาดนี้เลยพี่ไม่รู้ผมไม่รู้ราคานะ
ครับพี่ 2018
แสดงว่า
ยังแพงอยู่อีก
แพง ไม่งั้นพี่ไม่ซื้อนะถ้ามัน
อันนี้ผมจะเอากลับหน้าเนี่ยพี่ กลับไปไว้ทัวริงกันเลย
<laughs>
ต้องใส่สปอร์ตไลท์อีกอะไร
ต้องไปแต่งอีกหน่อยนะพี่ ได้พี่เดี๋ยวนะ ผมรัดยังไงก็ไม่รู้ละพี่
ขอบคุณครับ
ปึ๊บ ค่อยนะพี่ โอเค
อ๋อ
โอ้ เอาเรื่องเลยพี่ โอเคครับเรียบร้อยนะครับขอบคุณครับ
ขอบคุณมากครับ
ๆหาอีก
ขอบคุณนะครับ
เลยแค่นี้ทำอย่างอื่นไม่เป็นละ
ครับ โอเค โอเค เฮ้ยทำไมมันถอดออกง่ายอย่างเงี้ย เฮ้ย จ้าบดีทุกคนดูนะ เนี่ยโทรศัพท์ใส่อย่างนี้ใช่ไหมครับสมมุตินะโดยทั่วไปใช่ไหมครับเอาผมทำให้ดูนะ ถ้าเราปลดล็อกนี้นะดูนะ เนี่ยมันจะขยายอย่างนี้ครับ ถ้าเราวางอย่างนี้ใช่ไหมครับปุ๊บ เราหุบอย่างนี้ แน่น อ่ะลองเครื่องใหม่ดูนะ ผมปลดล็อกปุ๊บนะผมจะลองเครื่องใหม่นะ อย่างนี้นะครับปุ๊บใช่ไหมครับ เนี่ยเอ้า ทำไมมันง่ายอย่างเงี้ยแล้วก็ปลดล็อกเอามือเดียวมือเดียวมือเดียวมันจะได้ง่าย เนี่ยขยายออกปุ๊บเราออกปุ๊บแล้วก็เก็บ ปั๊บ เวลาใช้งานกดทีเดียว อย่างเงี้ยอย่างเงี้ยแล้วก็ใส่ ปุ๊บ เฮ้ย ยี่ห้อนี้ดีว่ะ อย่างนี้มีขายนะแต่อีกจะเป็นลายหนึ่ง ลายไม้คือสวยมากทุกคน
เดี๋ยวพูดจะขึ้นรูปให้ดูตรงนี้
เดี๋ยวผมขึ้นรูปให้ดู เห็นไหม ผมบอกเลยว่าลายเนี้ยโคตรสวยเอ้ยไม่ใช่อีกลายหนึ่งอ่ะสวย ส่วนอันเนี้ย สเปคกลางๆส่วนอันนี้ผมขึ้นให้ทุกคนได้ดู เห็นไหมครับอันเนี้ยคือของจริงนะครับเผื่อใครสนใจ นะครับอยากได้ที่จับแบบเนี้ย แบบดีๆแบบผมเนี่ย ไม่ต้องกลัวโทรศัพท์เป็นรอยนะครับด้านข้างใช่ไหมเราไม่ต้องกลัวบางทีเราดึงอย่างเงี้ยเนี่ยเช่นตัวอย่างนะประมาณนี้นะ เนี่ยมันจะเป็นอย่างเงี้ยทุกคนเห็นไหมมันจะบีบโทรศัพท์มันต้องใช้สองมือเห็นปะ
อ่ะลอง
อันนี้มันติดยี่ห้อผมไม่อยาก
ถ่ายอ๋อ
นี่นะครับเนี่ย
โอเค
ข้อเสียอันจะเป็นประมาณนี้เห็นปะทุกคนแต่ลองอันนี้นะหันมา อันนี้นะครับ
พอเข้าจะออกมือเดียวเลยใช่ไหม
วางอย่างนี้ ปุ๊บ พอเราจะกดใช่ไหมครับเนี่ยมันจะมีตัวค้ำแต่ไอตัวใหม่ที่ผมนำเสนอ มันคือตัวที่ดีมากๆนะครับตัวที่ดีมากๆตัวนั้นนะครับมันจะปลดอยู่ด้านข้าง มันจะสะดวกกว่าไอ้ด้านหลังนะ มันจะ ปลดด้านข้างมันดีมากทุกคน เดี๋ยวทุกคนต้องไปลองเผื่อใครอยากได้นะครับทักหาผม เดี๋ยวผมส่งในราคาไม่แพงมากนะครับรวมส่งนะครับ250 บาทผมพูดไว้เลยเผื่อใครสนใจ ทักไลน์ผมหรือคอมเมนต์เดี๋ยวผมไปให้ ID นะครับให้ติดต่อผมนะครับแล้วเรามาเข้าเนื้อหานะครับตอนนี้เราก็ ส่งของจบเป็นที่เรียบร้อยนะครับ ของ Bolt นะเพราะว่างานนี้เป็นงานแรกนะครับเดี๋ยวผมจะเข้าให้ดูเดี๋ยวปุ๊บปุ๊บ ผมเข้าแอปก่อนนะครับทุกคนปุ๊บแอปมันจะเป็นประมาณนี้นะทุกคนเห็นไหม เห็นปะปุ๊บ นะครับเสร็จแล้วใช่ไหม มาถึงใช่ไหมครับสิ้นสุดการเดินทางแค่นี้เองไม่ได้ทำอะไรเลย จบแล้วเนี่ย487 บาทนะครับ ยอดรวมค่าโดยสาร อ๋อนี่นะครับ เราราคาที่ต้องเก็บผู้โดยสาร487 บาทนะครับ Bolt จ่ายให้กับยอดคงเหลือ30 บาทนะครับยืนยันนะครับเรายืนยันเราได้เงินมาลูกค้าติปนะครับงานนี้ได้500 บาทนะครับลูกค้าดีมากนะครับยืนยัน แล้วก็ให้5ดาวแล้วก็ยืนยัน อันนี้คือครั้งแรกนะครับอันนี้ก็คือเราต้องไปศึกษานะครับเนี่ยเห็นไหมทุกคน ศึกษานะครับเนี่ยลองไปศึกษาผมเป็นกระบะ4ประตูนะครับทะเบียนนี้นะครับหมวดหมู่นะครับให้ดูนะ ทุกคนให้ดูนะ
เฮ้ยลูกค้าตามแล้วเนี่ยหนองบอน
ให้ดูนะทุกคนเนี่ยส่งพัสดุรถกระบะโอเค จะรับอัตโนมัติหรือระยะทางนะครับให้ดู
รถเธอจะเลี้ยวหรือเปล่า
นะครับ
ไป
โอเคครับเดี๋ยวเราไปกันทุกคน เจอกัน let's go ไป